ตั้งแต่29ไหม แต่29ถึงวันที่7ใช่ไหมตั้งแต่วันที่29ไหม
Yes.
9 2 4 2 3 4 5 6 7 16 อ่า น้องอาจจะสามารถโอนได้นะ โอนร่วมกันได้ ที่ทองลูกนี้ที่เข้าไปบางแกงหน่อยนะ แต่สถานที่นั่นแก้วกับแกง บางแกงกันหมด
คะแนนติดใส่ที่
ขาดทุนยังแค่จะเพิ่มน้ำแข็งซื้อแก้วก็ซ้ำกันเนี่ยแล้วเขาก็ต้องเพิ่มเงินให้
แล้วก็ใส่ไข่กันลงเจ้าดิ น้ำตาลไข่ก็ใส่แค่ช้อนเดียวได้แก้วเนี่ย
เอาชาไทยให้สาวแอม เอสนี้เอาโอเลี้ยงพี่แอปปี้เจ้านะกินทุกมือนะ
ชม เซ็งเซ็งของพี่
อันนี้คือ
อันนั้นกุ๊กโรเขา
โกโก้มันอะไร อะไรก็กินค่ะ
อย่างนี้ชมพู่อ่ะ
ข่อยแมนต้องข่อย
ชมพู่
ใส่แก้ว
ไม่ใช่แก้วเลยหรอ
เอ้าหยุดงานเหรอคะ
อ่ะวันนี้วันที่ห้า
ข่อยก็ไม่ได้หยุด
ดอกยกเป็นเท่าอันนี้มันสู้เจ้าดิ
ข่อยก็ไม่ได้หยุดสัตว์
แล้วก็ต้องเลือกตัวห้อง ส่งตัวห้อง เล่นกันไหนกัน
เรียกปี๊ดเลยเนี่ย สนามเด็กเล่นกันเหรอวะ
ร้านค้าเขาจะให้อยู่ตรงไหนคะ
ใช่ค่ะเขาตีเส้นแล้วนะครับนาย
ข้างในตรงไหนสนามบอลเหรอ
ข้างๆนี่แหละเขาก็ตีเส้นข้างถนนนี่ไง
หนูยังไม่มาหนูยังไม่มาใช่
ตอนนั้นถนนอยู่ก็ยังไม่มาทำงาน ตอนนั้นโควิดเนาะก่อนโควิดอ่ะ
โอ้
เออนั่นแหละหนูยังไม่มา
แต่มันสองมันอยู่ฝั่งนู้น
ไปเพิ่งมาไง
เราไม่อยู่ปออะไรก็มึงรู้ปอ
ไปเพิ่งมาของพระท่านเจ้าตอนเจ้าขายปลาตะโกอยู่หันละ
เขาแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนปีหนึ่ง
นั่นแหละ
ชาไทย
ชาไทยสาวแอม
จากไปเรื่องยังก็
โอเลี้ยงยุคหล่อสาวปี
แก้วรู้สึก
ที่มันเป็นภาษา
ถ้าใครไม่มาเอาเลย
ก็นี่ไงคะมาเอา
เออเขาได้ออกมาก่อนไงไทยก็เลยไม่ต้องออก
ให้มันดูกับพี่สาว
แล้วไทยเขาก็มาแล้วไทยบอกว่า
ไปใส่ไปเฮ็ดเองเฮ็ดแอร์อีกแหละ
เอ อ ช่างวิ่งรอบกับไทย
น้ำตาลทรายแดงจะซื้อโลเท่าไหร่ตอนนี้
30 30ทุกอย่างเลย
ซื้อใส่ก็ถือถูกไหมได้เป็นต่อ
30แล้ว เซเว่นเนี่ย29เซเว่นไทยบ้าน 30หมดเลย
แมน
อันนี้ซื้อร้านไอ้แหม่มนี่ยัง3ไอ้แหม่ม29นี่ร้านที่ซื้อของนี่ ใช่ เดี๋ยวบอกว่ามาสายคุณอาแววจะไปเที่ยวโฆษณาบนรอบมาก่อนก็เปิดร้าน เจ้าได้มาบอก
อ่ะเราเห็นแกว่าเปิดอยู่
ไปมาสาย ตื่นสาย แบบว่าก็คือ
ก็วันหยุดแล้วเนาะ
มันหยุดอ่ะก็ต้องตื่นสายกันบ้างนิดหน่อยอ่ะก็มีบ้างอ่ะ
คือมาเหียสัตว์ทั่วปีร้านสัตว์
แล้วก็
คอยจะบ่ได้มาซื้อ
บ่ข่อยกะว่าข่อยมากินพวกตอนเที่ยงนี่แหละ
คอยจะบ่ได้เปลืองเงิน
ข่อยมาเก็บกินพวกตอนเที่ยงนี่แหละ
แล้วสิได้จอยเนาะ
เออไม่ได้จอยดอกข่อยอยู่ใกล้ข่อยนะข่อยบ่หยุดข่อยมาเช้าข่อยก็มาสายให้สุดเช้า
แก้วนี้จักบาทเนี่ย โกโก้เท่าไหร่คะ
แก้ว 30
ส่วนแก้วถึงราคาเนาะ
ขึ้นเบิร์ดเมื่อคืนเนี่ยน้องหมีค่ะ
อ่ะแล้วทำไมนมหมีไม่ขึ้นล่ะ
ถ้าน้องหมีราคาสูงอยู่แล้วค่ะ
เอานี่ก็ใส่นมหมีให้
ต้องรอไว้ปีนี่
ยกว่ายกตรงไหน อันนี้ค่ะ
จ้าแล้วก็ตังค์สิเธอ
พี่
นี่แกก็มาเอาสิเธอจะมา ทอนเขาเป็นหัวหน้าเล็กนะนี่
คนมาเห็นคนมาเห็น
อ๋อเห็นจะวางบอกว่าเท่าไหร่
อะไร
ขอ70
765อ่านถูกใจถูกเจ้าเลยยกไปเลยละ
วุ้นมะพร้าวอ่ะ
วุ้นมะพร้าวยังใส่วุ้นน้อยแล้วใส่กะทิหลาย ลองดูว่ามันจะเป็นจังไหนจะได้มะพร้าวที่ให้เอาไป
โอ้ย ถ้ามาแจกมาที่เล่น
เออ
ยังว่าไม่แจกเนาะ
มาแจกแล้วนะกันนั่นน่ะกินไม่ทั่วเลยเนี่ยนะก็ไม่อย่างเลย
แนวบดีแนวบดีให้เข้าแนวดีให้คนอื่น
เป็นอย่างสิบดีนี่แซ่บนี่
เขาก็บ่เข้าใจคือกัน
คิดอะไรยากก็ข่อยบ่ได้หักสูงเจ้าเท่าเลี้ยงก็สั้นนั่นล่ะ จะคิดอย่างไรอันนี้ครบแล้วไป
เราไปเช่าก็ซื้อแล้ว
อ้าว เช้ามาซื้อตอนเช้าเจ้ามาซื้อตอนแรงก็ได้ค่ะบ่ว่า
ใครยังไม่จ่าย
เจ้าเนาะข่อยบ่ว่าอย่างเนี้ย ไอ้แอม
อ๋อเดินได้กลับมาดิ
ไอ้ปี อย่าลืมมาถ่ายมาคืนข่อยเด้ออย่าไปกินถ่ายข่อยเด้อ
เขาเรียกถึงมา ได้เราอะไร อะไรนะ ไอ้ ตัวอะไร แต่พี่ออยออกมาหลังเกมแล้วนะแต่พี่ออยใกล้กว่าเนี่ยมาแล้ว
สวัสดีจ้า
แล้วพี่ออยจอดอยู่ข้างๆเนี่ยข้างหน้าเลย พี่ออยอยู่คนเดียว ผมมาทำมา แรงเร็วเรื่อยๆเหมือนพี่ออยเลยพี่ออยแรงกว่า
ไม่รู้ว่าคนในเป็นพันแบบ450อ่ะ
พี่ออยเขาก็มา บอกเขา ตอนนี้ ทำ
ที่ยังไม่ได้เปิดสัก
เกมมันหมดแล้วอ่ะไอ้เปิดหมดแล้วที่ยังไงที่เป็นที่แบบยังไม่ได้เปิดเลยเข้าไปแล้วที่ก็เปิดแล้ว
<laughs>
โอ้ที่ตำรวจที่ซอยตรงเส้นเลยที่ซอยแล้วก็ที่ผู้ปกครอง ผู้ปกครองที่บอยเออ มันเป็นที่แรกของที่ที่สลับมาได้แบบคุมงานแบบตรงนะคุมหัวข้างเลยที่เขาหัวข้าง